ร้อยสิบวินาทีเจ็ดจีแล้วถึงแล้วลงมาเราสองคนความผูกพันกับิัลทชิชลมสวัสดีครับผมจูเตอร์ยิมนะครับก็วันนี้มาผูกร่วมกันที่ชิชลนะครับเปนทานชิชลงก็เ,เป็น ที่สนามชีลมันก็รู้สึก,ว,กว่าดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็มีการแบ่งโซนต่างๆที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้นก็สำหรับใครที่ายช้อปปิ้งนะฮะก็แนะนำให้มาที่สนามชีลมั่นเลยนะเพราะ,ะมีสินค้าที่แบบว่าซื้อง่ายแบบเข้าทุกภาพแบบไม่ต้องเดินเดินเดินเยอะครับใช่ซึ่งแบบเรียกได้ว,ว,ว่าสายแฟชั่นก็คือต้องท้ามทายเลยครับเพราะที่นี่มีแบบสินาค้าแฟชั่นแบบเยอะมากจริงเราชอบชั้นไหนเออชั้นสองครับ ผมไม่แน่ใจแต่เดินทุกชั้นเลยฮะอาไม่ว่าจะเป็นแบบสินค้าแบบทั่วแบบน้ำหอมหรือว่าสกินแคร์ไปจนถึงแบบเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้อ่ะรับว่าเห็่าเช้าไปรับลีนยาใช่คืออเช้าผมไปรับลีนยามาก็รับรินญาเสร็จปุ๊บผมก็เดือดเป็นแฟนเสร็จก็รีบวิ่งไปที่นี่เลยใช่ผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีเือนแฟนไป ไปร่วมรับปริญญาด้วยไปคอนกรีตค่แล้วก็มีตัวเรื่องหอยคอนกรีด้วยค่ะก็มีการที่สุขปั๊บแลพิ้วมากแล้วก็มีได้มาเจอที่ที่แสดงอีกหลายไปร่วมงานที่ที่ไหนที่ชิดลมเลยอะไรแบบนีแต่แล้มีของขวัญพิเศษใหนการแต่ละถือว่าเป็นเถือว่าเป็นของขวัญที่เรียกได้ว่าร่วมรับปริญญาปีใหม่ที่สุดเลยแล้วกันอะไรไม่รู้ มีสัมต้องต้องอธิบายก่อนนะวงนี้คือวงที่ผมซื้อให้เขาวงนี้ผมผมให้เขาก็คือของของผมส่วนนี้นะเขาซื้อมาก็คือเป็นแหวนคู่ถ้ารู้ว่าเขาก็ให้ของขวัญผมือนกันแต่ไม่ได้ให้ธรรมดาคือให้เป็นคู่คู่กับตัวเองใส่แบบนี้เองเป็นการมั่นสัญญาหไม่ได้ขายไม่ได้ขาย คืออันนี้คือเป็นคอลเลคชั่นคู่ฮะก็เลยอยากใส่คู่ต้องคิดว่าการของคู่กันคอลเลคชั่นเดียวกันครับถ้าไมใส่แล้วมันเป็นยังไงคะใส่แล้วมันเป็นยังไงผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ฮะแต่เพิ่งใส่วันนี้วันแรกนะก็คือแฟนแซวกันเยอะมากพอจะได้ช่วงที่ได้สูดแบบส่งเสื้อบ่อยๆใช่ก็คือต้องแบบเออต้องแบบจับหน้าบ่อยๆนีอย่างแบบ จริงๆก็สวยทั้งคู่นะแต่ว่ามันสองสองวงนี้มันมีความใหญ่กับเล็กเิดกนึงครับก็เท่าไหนเหืือพวกไหนหรือว่าอะไรก็สลับกันใส ผมผลงานก็มีร้ปปรานใต้พนังนะครับที่เพิ่งออนแอร์จบไปนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะคะร,ะรับคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ครับผมซึ่งเ,เรื่องๆนี้ก็มีการแบบก้อาวข้ามอะไรสักอย่างหนะะึ่ง,งนะเราอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับปีหน้ามีโปรเจกต์แน่นอนครับส่วนชิปีนี้ก็แฮปปี้ดิวเย่ทุกทุกคนด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าโปรเจกต์ตอนช่วงชิปปีก็เพื่อให้คนรอติด,ดาตามดีกว่ากับชิปปีเราจะมีอะไรกันบ้างเรียกได้ว่าแบบไม่ปล่อยให้แฟนๆแบบเหงาแน่นอนครับผ จริงต้นปีหน้าก็ยังมีแบบแฟนมิแฟนซายผูกเรื่อยๆครับงเงีอยากแบบแฟนทุกคนแบบรอติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตพวกเราสอ